อาจารย์ต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะ ว่าผีที่บ้านคุณดลวีอ่ะมีจริงหรือเปล่า
ทุกชิ้นของทิมแทมบิสกิตคือช่วงเวลาแห่งความสุข ด้วยเนื้อครีมช็อกโกแลตที่หอมหวาน ประกบด้วยบิสกิตและเคลือบด้วยช็อกโกแลตเนื้อเนียนนุ่ม อืม ทิมแทมบิสกิตอร่อย เวลาแห่งความสุข เวลาทิมแทม เป็นไงบ้างอ้อ
แฟนจะพาไปเจอพ่อแม่ครั้งแรกรู้สึกอึดอัดไปหมดเลยค่ะ
งั้นลองนี่ Activia ที่มี Active Regularis ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และลดความรู้สึกอึดอัดท้อง ตัวจริงกลับมาท้าให้ลอง Activia
เอาไปเลย เอาไป อยากได้เงินไปลงทุนครับ อยากได้เงินไปทำธุรกิจครับ อยากได้เงินไปต่อยอดครับ
อยากได้เงินไปเรียนต่อค่ะ
เอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเลย เอาไป เอาไป
เอาบ้านเอารถมาเปลี่ยนเป็นเงิน แถมบ้านยังมีอยู่ รถยังมีขับ My Car My Cash My Home My Cash ไม่ต้องเสนอแผนธุรกิจ อนุมัติไวในหนึ่งวัน ที่ไทยพาณิชย์กว่าพันสาขา
ไทยพาณิชย์ให้ไปเลย
ทำไมพี่มิกต้องทิ้งเราด้วยเพราะอะไรอะ
เพราะเป็นอย่างนี้เลยต้องมาตรวจวัดสารต้านอนุมูลอิสระที่งานเช็คความอ่อนเยาว์กับดีน่างาดำมาให้ได้นะคะ
ยากันยุงแบบเคมีอาจตกค้างทำร้ายลูกคุณ เลือกยากันยุงที่ผสมสารสกัดจากดอกไพริทัมและธรรมชาติอุ่นใจกว่า ทางเลือกใหม่เพื่อคนที่รัก
โหยาย่าเป๊ะเวอร์ค่ะ
โอ้ยเขาก็แต่งภาพกันทั้งนั้นแหละ
ตัวจริงก็เป๊ะนะคะ
ด้วย Gen Active Face On Flawless White ที่ทำงานเข้ากับผิว ให้ผิวยาย่าดูกระจ่างใส แล้วมาทาเช็ดหน้าเป๊ะกับยาย่านะคะ
คราบหนักคราบหนักไฮเตอร์คัลเลอร์ ไฮเตอร์คัลเลอร์ใหม่ชนิดผงใช้ร่วมกับผงซักฟอกคราบหมดสีสดทุกเนื้อผ้า อย่าลืมห้าสีใช้ไฮเตอร์คัลเลอร์ใหม่ชนิดผง
เทสโต้ได้แล้วสองรสปูที่เข้ารอบสุดท้าย รสปูจีล้านนา รสข้าวปูผัดพริกแกงใต้ โหวตเลยใครคือแชมป์เทสโต้เมนูปู
ปูจีผัดพริกแกงใต้
ลุ้นไอโฟนทุกสัปดาห์กดห้าตุลาคมนี้
ไปเลยลูกเด่นที่สุดในโลก
เขาเด่นที่ความหอมต่างหาก ไฮยีนแม็กซ์มีแคปซูลกระจายความหอมของดอกไม้นับหมื่นกลีบ ไฮยีนแม็กซ์
แป้งที่ตอบทุกความต้องการทุกชั่วโมง Clear Smooth All in One ยอดขายอันดับหนึ่งจาก Maybelline New York สยบความหมองคล้ำป้องกันแดดไม่เป็นคราบจัดการทุกความมันให้ผิวเนียนกระจ่างใสใหม่ Blush On สีสดใสตลอดวันจาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
แม่ผมอะช่างเลือก เลือกแล้วเลือกอีก
ถ้าเป็นนมผงคาร์เนชั่นสูตรใหม่คุ้มไม่ต้องคิดเพราะมี ดี เอช เอ แคลเซียมสูงผสมด้วยอาหารและวิตามินเลือกความคุ้มค่าเลือกนมผงคาร์เนชั่นจากเนสเล่
ไปเลยเธอเป็นอย่างนี้ทุกที นี่ไม่เรื่องนะเคียง ดูถูกผมว่าก็ยังไม่ได้ มันเรียกเรื่องสิบล้าน
รักเกิดในตลาดสดศุกร์นี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเสนอเป็นตอนจบ
นี่คือผู้ชายที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เฮ้ยยุทธจะทำอะไรมามันดูแบบ กาแฟไหมพี่
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย คอลลาเจนคอฟฟี่ จากเนเจอร์กิฟต์
ว่าไงนะ คุณออนถูกสั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนดเหรอครับ
หน้า เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับคุณนายครองทรัพย์ จริงไหมเจ้าคะคุณนายเจ้าขา ไม่ตอบ เงียบเลย
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงครับคุณออน
ฉันก็งงเหมือนกันน่ะว่าจู่ๆไฟล์งานที่ฉันเซฟไปเนี่ยมันกลายเป็นรูปนายแบบนู้นได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
บางทีออนอาจจะโดนใครสักคนแกล้งก็ได้นะครับ แล้วใครกันนะครับที่แกล้งคุณออนรุนแรงขนาดเนี้ยแล้วมาทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ อย่าให้ผมรู้นะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มันไปได้ยังไงอะ
มีอะไรเหรอคุณ ร้องเสียงดังเลยอะ
แปลกมากเลยค่ะ ฉันเอาภาพในแบบโน้ตมาเปิดเช็คดูอีกทีนึงอะแต่ปรากฏว่ามันมันกลายเป็นไฟล์งานของจริงเฉยเลยอะ
แน่ใจนะ ว่าคุณเปิดไม่ผิดไฟล์อะ
แน่ใจค่ะ คุณลองดูสิ แล้วทำไมตอนที่ฉันเปิด นี่ออน ฉันว่าที่ไฟล์